กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนเนาะวันนี้มาพบกับบ่าวลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยเป็นอันใดเนาะพี่น้องสบายดีกันเบิดทุกคนบ่เนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ฝั่งทางลาวเฮาและก็พี่น้องทางฝั่งไทยนำเนาะว่าโซนนี้เป็นอันใดแด่ทุกคนโดยเฉพาะแม่นสภาพอากาศอยู่ทางบ้านพี่น้องว่าเป็นอันใดแด่ทุกคนยังร้อนหลายบ่เนาะสำหรับอยู่บ้านบ่าวลุยช่วงนี้มีพายุทุกมื้อเลยเนาะคันจะเอาไปเนาะส่วนหลายจะเป็นช่วงของตอนสวยหรือว่าช่วงบ่ายๆเนาะประมาณหนึ่งโมงหาสองโมงนี่จะมีฝนตกทุกคนแล้วก็ลมเนาะค่อนข้างจะมีทุกวันเลยทุกคนแล้วก็อากาศก็ค่อนข้างจะเย็นขึ้นได้แล้วเนาะช่วงนี้ก็เฮ็ดให้เราอยู่สบายตัวบ่ร้อนแรงคือแต่กี้แล้วเนาะแต่ว่าเรื่องสุขภาพก็บ่ค่อยจะดีปานใดทุกคนเบิดละหวัดเบิดละเป็นไข้เนาะเพราะว่าอากาศมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเบิดละแดดเบิดละฝนเบิดละร้อนเบิดละหนาวก็เป็นจั่งใดก็ขอให้พี่น้องรักษาสุขภาพกันเด้อเนาะสำหรับเรื่องราวดีๆในมื้อนี้เนาะบ่าวลุยจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมเรื่องราวดีๆของหนุ่มเวียดนามและก็สาวๆเวียดนามเนาะที่เพิ่นได้เดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยเป็นครั้งแรกทุกคนเดี๋ยวเราจะเบิ่งว่าเพิ่นจะไปท่องเที่ยวในสถานที่ใดๆและก็ตื่นตกใจกับอันใดๆเนาะโดยเฉพาะแม่นการขี่รถไฟการขี่เครื่องบินแล้วก็เที่ยวชมสถานที่ต่างๆและก็สิ่งสำคัญอาหารการกินของประเทศไทยว่าหนุ่มๆสาวๆเวียดนามจะถูกใจบ่หรือว่าเป็นอันใดทุกคนเราจะไปเบิ่งไปชมอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เนาะและก็ความรู้สึกของแต่ละคนที่ได้มาเที่ยวประเทศไทยว่าเขาเจ้าจะมีความรู้สึกอะไรได้ทุกคนสำหรับเรื่องราวดีๆในเนาะบ่าวลุยกะแนะนำเอามาจากช่อง YouTube ของหนุ่มกาวหรือว่ากาวนั่นเองเนาะซึ่งว่าเพิ่นได้พาสาวๆเวียดนามมาท่องเที่ยวประเทศไทยโดยเฉพาะมันอยู่ในกรุงเทพฯนั่นแหละเนาะและก็ได้เผยแพร่เรื่องราวดีๆนี้มาให้เราได้เบิ่งได้ชมแล้วก็บ่าวลุยได้เห็นแล้วก็จึงแนะนำเอาเรื่องราวเพิ่นมานำเสนอมาแชร์มารีแอคชั่นต่อให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งได้ชมอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เนาะบ่าวลุยหวังว่าพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้น่าจะมีความสุขและก็ยิ้มตามคล้ายคือกับบ่าวลุยอย่างแน่นอนทุกคนแต่เราจะไปเบิ่งไปชมว่าเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรเราจะมาร่วมกันหลังจากที่รับชมวิดีโอนั้นจบไปเนาะ
ทุกคนคือตอนนี้กำลังเช็คอินอยู่นะครับ
สบายดีเนาะสบายดีบ่าวกาวเนาะ
วันนี้จะบินสายการบินของนกแอร์นะครับคุณผู้ชม
สบายดีเด้อหนุ่มกาวเนาะ อืม
นี่
อืม <laughs> โอ้สาวสาวเวียดนามเนาะมาเที่ยวไทยครั้งแรกทุกคน
Đây, bà Lâm đã đói lắm rồi nhưng mà vẫn phải không quên thủ tục check in ก็คือน้องเขาหิวมากแต่ไม่ลืมเอ่อขั้นตอนเช็คอินนะครับคุณผู้ชม
อืม อืม
วันนี้จะบินสายการบินนกแอร์นะครับจากโฮจิมินห์ไปกรุงเทพ
โอ้ อืมนกแอร์ โอ้จากโฮจิมิ นห์ไปกรุงเทพ
Hôm nay sẽ kiểu bay chuyến bay Nok Air từ Hồ Chí Minh đi Bangkok nha mọi người.
เนาะ อื ม อ่า
À.
<laughs> เอาไปเบิ่งเด้อเนาะเพิ่นอ่าจะขึ้นอ่าสายการบินนกแอร์ไปกรุงเทพเนาะแล้วก็นอกจากนั้นเพิ่นจะไปเที่ยวสถานที่ใดๆทุกคน <laughs>
นี่โกแบกหมวดน้องเขาหนาวอยู่
เออ อืม
ลาม
โอ้ โอ้กำลังขึ้นเครื่องบินเนาะโอ้เป็นตาออนซอนแท้ <laughs> ตอนนี้จะเป็นบรรยากาศอยู่ในเครื่องบินของหนุ่มกาวเนาะแล้วก็สาวๆที่เดินทางจากโฮจิมินห์ไปเที่ยวกรุงเทพนะทุกคนโอ้บรรยากาศอยู่ในเครื่องบินเนาะ
เฮีย
โอ้บุญวาสนาบ่าวหลุยจะได้ขี่บ่เครื่องบินเนาะสักครั้งในชีวิตทุกคน อ๋อเป็นตาเสียวๆเนาะทุกคนเนาะโอ้ถึงแล้วตินี่เนาะแม่นหยังเนาะทุกคนมาแล้วก็กวน <laughs> อืม
คือไม่รู้ว่าใครไปซื้อซิมแล้วก็ลืมกระเป๋าแบบนี้นะครับ
โอ
Chả biết là cái cái vali này của ai đi mua sim xong quên luôn.
้
Thì lại đây. สวัสดีครับ คือเพิ่งถึงสนามบินดอนเมืองนะครับวันนี้จะบินกับน้องลำแล้วก็น้องเฮียนะครับ
อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
<laughs> สบายดีเด้อสาวๆเนาะ <laughs> สบายดีเนาะ
สวัสดีค่ะ <laughs> ตอนนี้กำลังจะไปที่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 พักนะครับ จะมีอีกสามคนก็จะบินมาตามไปด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็วันนี้เป็นวันแรกที่น้องสองคนนี้ไปเที่ยวที่ที่เมืองไทยนะครับหวังว่าเมืองไทยจะจะเป็นอะไรสนุกสนานให้น้องเขาทั้งสองคนนะครับ
อืม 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 อืม
ลาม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 
อืม
โอเคโอเคโอเคเข้ามาเข้ามาเลย นี่กำลังหล่ออ่าสถานที่บางซื่อนี่จะมาแล้วนะครับ
อืม
มาแล้วถึงแล้วถึงแล้วทุกคนเห็นไหมข้างหลังนะครับ
อืม
โอ้ยินกันตอนเขายังซ้ำเลย mọi người วู
โอ้โห อืม
ถึงแล้วนะครับ
สถานีบางซื่อ
โอเคขึ้นเลยคือตอนนี้กำลังนั่ง
โอ้กำลังขี่รถไฟได้ทุกคนเนาะ
เอ่อ บี ที เอส สายสีแดงนะครับ เข้าใน
อืม
สถานเข้าในที่พักนะครับ
อืม
เดี๋ยวตอนหกโมงเย็นก็จะมีอีกเพื่อนสามคนก็จะมาด้วยนะครับ
อืม
บี ที เอส
<laughs>
ร้อนมาก
จั่งใดเนาะ
คือเพราะว่ากระเป๋ามันหนักมากนะครับคุณผู้ชมมันก็เลยต้องต้องหิ้วกระเป๋ามันก็ร้อนนิดหน่อยนะครับโหสวยมากอากาศดีมากนะครับ
อืม อ่า โอ้โหบรรยากาศขี่รถไฟเนาะ
กำลังนั่ง บี ที เอส สายสีแดงนะครับ
บี ที เอส สายสีแดงตัวนี้เนาะ
จากสนามบินดอนเมือง
อืม บี ที เอส สายสีแดง
อ่า
โอ้ บรรยากาศทางเมืองนอกเนาะ อืม
อ่า
อืม
ไม่แน่ใจว่าจะลงตรงไหนนะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูแล้วนะครับ คือผมจำไม่ได้ว่าต้องลงที่สถานที่อะไรนะครับ
<laughs>
อ๋อร้อนมาก
โอ้ ฮ้อนเนาะ โอ้ย ภาพนี้เนาะ คักสุดยอดทุกคน <laughs> โอ้ เป็นภาพบ่อนนั่งเข้ากับบรรยากาศขนาดทุกคนเลย
โอ้สวยมากพระอาทิตย์ตกนะครับ
อืม
สวยจริงๆ คืออากาศช่วงช่วงนี้แบบกำลังดีที่ที่ไทยเลย
อืม
เห็นมีพี่ๆเพื่อนๆหลายคนก็ก็คอมเมนต์แบบเนี้ยในช่อง
อืม
YouTube ของผมนะครับ
อืม
สวยมาก Trời ơi, hoàng hôn đẹp quá mọi người ơi. โอ้ถึงกรุงเทพแล้วนะครับ
โอ้โห
อากาศสวยมาก วันนี้ท้องฟ้าสวยมากนะครับคุณผู้ชม
อืม อืม โอ้โห มาฮอดกรุงเทพแล้วเนาะ
ใช่
สิพากันไปเที่ยวทางใดเนาะ
อากาศดีมากจริงๆ
หนุ่มกาวสาวๆเวียดนามเนาะ
Nãy anh trả năm mươi chín bạt ba người rồi. Làm em đang đùa
เงิน เงินเวียด
cô gái đây <laughs> คือยังไงอ่ะจะไปต่อมันแต่น้องเขาเอาเงินเวียดนามนะครับแล้วเงินนี้ที่เวียดนามจริงๆมันก็ใช้ไม่ได้นะครับ
อืม
ตอนนี้กำลังกำลังนั่ง
อืม
เอ็ม อาร์ ที กลับที่พักอยู่นะครับ จะลงตรงที่
อืม
สุขุมวิทอ่าเมื่อยขามากนะครับ
อืม
นี่เพื่อนก็ต่อคิวกับกับกับเขาเช่นกันนะครับ
อืม
โอ้ขอโทษอ่า
โอ
กำลังต่อ้คิวขึ้นลิฟต์อยู่นะครับ
ผู้คนเนาะ เออ ต่อคิวขึ้นลิฟต์ โอ้โห ผู้คนเนาะ
อืมเพื่อนบอกว่าจำทางไม่ค่อยได้อะตอนแรกก็เพื่อนบอกว่าทำไมไม่นั่งแท็กซี่กลับที่พัก
<laughs> เออ
ผมก็เลยบอกว่าเออถ้านั่งแท็กซี่ตอนหกโมงเย็นแบบนี้รถติดมากเราของไม่รู้ว่าเราของถึงถึงที่
อืม อืม
กำลังต่อคิวขึ้นขึ้นทางออก บี ที เอส อโศกอยู่นะครับ
โอ้ บี ที เอส อโศก
อืม
โอ้ ขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์ก็ยังได้ต่อคิวทุกคน ความแน่นหนาเนาะ นักท่องเที่ยว อืม
Room tour นะครับคุณผู้ชม โอเคตามมาเลยนะครับตามมาเช็คอิน ห้องของเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับข้างในจะมีตู้เย็นนะครับ
อืม โอ้อย่างหรูเลยเนาะห้องพักเนาะ
ในนี้เขาก็ถูอะไรอะไรหมดเลย แล้วก็มีเครื่องซักเสื้อผ้านะครับ
อืม
แล้วก็มี
โอ้ มีตู้ซักเสื้อผ้าพร้อมทุกคน
มีเต้าให้เราถ้าสมมติว่าเราเราเราอยากเอ่อทำกับข้าว
อืม
ก็สามารถทำได้เลยนะครับ
อืม
แล้วก็ข้างใน โอ้ห้องดีมากนะครับคุณผู้ชม ขอโทษ
อืม
นี่จะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนสามคน
อืม
อ่ะสองคน ทำไมเปิดไฟไม่ได้ โอ้ดีมาก
อืม
สวยมากสวยมาก
เนี่ย ห้องกว้างมากนะค้รับ
โอ ห้องงาม
แล้วนี่
สะอาดอย่างหรูเลยเนาะโอ
เป็น ระเบียบ ให้เราซัก้เสื้อผ้าไปชมวิวได้เลย
ราคานี่น่าจะแพงขนาดทุกคนเนาะ
โอ้
อืม
นี่เอง
โอ้ ใจกลางกรุงเทพเลยทุกคนเนาะ
นี่
เลี้ยวไปมันเป็นตึกทางเบื้องหน้า
ดีมากนะครับวิวดีมาก
อืม
โอ้ ห้องดีมากนะครับคุณผู้ชม
อืม
Yes
อ้าว เป็นอีหยังล่ะ
คือตอนนี้จะมี challenge ให้สองคนนี้นะครับ
เออ
Thì bây giờ anh sẽ có một cái challenge nho nhỏ là cho hai bạn, một người sẽ sẽ, sẽ, sẽ chỉ cái cách đi ra ngoài uh, sân bay Don Mueang như thế nào, mình bắt sẽ mình bắt em rờ tê như thế nào, còn một người sẽ chỉ cách đi bê tê ét như thế nào, được không?
<laughs> อืม อืม
Chơi không?
Chết rồi.
คือเพิ่งมาถึงกรุงเทพแต่ลอง challenge น้องเขาสองคนว่าตอนนี้จะบอกทางไปสนามบินดอนเมือง น้องเขาจะรู้หรือเปล่าหนึ่งคนจะบอกทางไป เอ็ม อาร์ ที แล้วก็หนึ่งคนจะบอกทางไป บี ที เอส ไม่รู้ว่าสองคนนี้จะจำได้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชม
อืม
เอา เอาลูกชิ้นนิดหนึ่งอันนะครับ แล้วก็เอาปลาสองอัน
อืม
ปลาสอง
ครับ เอาหมูสองอันนะครับป้า Em muốn ăn cái gì?
อืม
เนื้อเอาไหม
เนื้อเอา
Cái này là cá
Em không ăn thịt à?
Hả?
Bò.
Cho em
เต้าหู้
อืม
Đậu hũ.
Có chả cáo.
Đậu hũ gì bên nào?
พาสาวๆไปกินหยังเนาะหนุ่มกาวเนาะ <laughs>
Cái cái này này chả cá thôi. อันนี้คืออะไรอะป้า ต้ม ปูเหรอครับ เออต้มอันนั้น
อืม
Em ăn đậu hũ.
ไม่เพี้ยน
Một phiên. Đậu hũ này là hũ phô mai đúng không?
อืม
เอาเอาเต้าหู้เอาเต้าหู้หนึ่งอันนะครับ
เต้าหู้ อืม
อ่าหยิบให้หน่อย โอเคได้นี่นะครับ
อืม
อ๋อ
ปลาสองหมูสอง
ครับครับผม
<laughs>
ป้าจะขายถึงกี่โมงอะป้า
เดี๋ยวก็เก็บละ
แล้วจะมีน้ำจิ้มอะไรบ้าง
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มหวาน อันนี้หวาน
อืม
Có nước chấm nó có hai loại nước chấmซีฟู้ดvà nước chấm nó hơi ngọt ngọtซีฟู้ดดิซีฟู้ดthì hơi cay. เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดหมดเลยนะครับ
ซีฟู้ด
แต่ป้าช่วยแยกให้ผมเป็นสองถุงนะครับ
อืม
Đây.
น่ากิน โอ้มันอีหยังทุกคน
Em chọn tiếng Anh, em chọn
โอ้มันตู้อีหยังทันสมัยแท้
Đúng rồi. Chọn số lượng, chọn số lượng.
โอ้โห
Bang sư.
ระบบไฟสัมผัสหมดเลยเนาะเป็นจอสัมผัสเลยทุกคน
Đúng rồi, cứ ấn.
เป็นตู้สั่งอาหารบ่หรือว่าจังไดตู้เมนูอาหารบ่เนาะแม่นหยัง
Em click bảng sư chưa? Em click số ba đi, em click số ba đi. Click click cho bảng sư đi. Rồi, cứ đút tiền đi, đút tiền trước đi.
โอ้หรือว่าเช็คอ่าการเดินทางนี่ว่าอีหยังนี่บ่เนาะ
น้องเขาสองคนซื้อเอ่อซื้อซื้อบัตรไปเอ็ม อาร์ ทีนะครับ ตอนนี้จะไปบางซื่อไปรับเพื่อนที่สนามบินนะครับ Đây đâu không? Em, em nhét từng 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 đồng một bốn mươi bạc đúng rồi.
โอ้ใส่เงิน
Nhét thêm. Để, để, để
ใส่เงิน
Rồi.
ป้อนเลยทุกคนเนาะ
คือไม่ให้เราเลือกจำนวนคน
อืม
Đây đây lấy đi.
อืม
เขาไม่ให้เลือกเราเลือกจำนวนคนจำนวน
อืมโอ้ถ้าบ่เคยไปเทื่อนี่คือว่าลุยไปนี่คืองงตึ๊บเลยบ่ฮู้มาหยังแท้ๆนี้เนาะคันบ่มีผู้พาเฮ็ดพาไปนี่ทุกคนโอ้ไปเที่ยวก็
Đây.
บ่ฮู้หยังเลยเนาะคนบ้านนอกไป คือว่าลุยไปนี่บ่ฮู้สิใช้หยังเลยนะเนาะกดตู้ป้อนเงินจังใดนะทุกคนเนาะ
Đúng rồi. Xong nhét thêm, có thêm mười, mười bạc nữa không?
โอ้ต้องแลกเป็นเหรียญต้องแลกเป็นเป็นเหรียญก่อนทุกคน
ถูกต้อง Được được.
อืมอืม
โอเคได้แล้วได้แล้วสุดยอดสุดซักเฮียนได้เฮียน Yes สุดซัก
Thì màu xanh mới là đường đi đúng không?
เออ màu xanh là cái hướng đi đúng.
Đi còn màu màu xám là màu không phải đường.
Đúng rồi, คือกำลังจะสอนให้ให้ให้น้องๆว่า ถ้าจะนั่ง เอ็ม อาร์ ที เราควรควรจะไปทางไหน ผมก็เลยบอกว่าทางไหนที่มันขึ้นสี สีเหมือนเหมือนสี
อืม
สีสีฟ้าแบบนู้น ก็คือหมายถึงแล้วในระยะทางนั้นมันมีสถานที่ที่เราไป นั่นก็คือเราไปถูกทางแล้ว แต่ถ้าสมมติว่าเราไปบางซื่อเราเห็นสีมันมันไม่ค่อยชัดเจนมันก็คือเราไปทางไม่ถูก เราต้องเปลี่ยนตรงนู้นนี่
โอ้โห
เห็นตรงนี้
โอ้ระบบทันสมัยขนาดทุกคนเนาะ
เห็นตรงนี้เราก็จะเห็นเลย ว่าบางซื่อ
คมนาคมการคมนาคมอยู่
บางซื่ออยู่ตรงนู้นใช่ไหมคุณผู้ชม
ในประเทศไทยนี่โอ้
แล้วสีมันก็ขึ้นสีสองสีผา นั่นก็หมายแปลว่าเราไปถูกทางแล้ว
อืม
ว่า <laughs> แล้ว แล้ว
อืม
แล้ว
อืม โอ้โห
โอ้
เที่ยวให้สนุกเด้อสาวๆหนุ่มๆเนาะโอ้โห โอ้
นี่ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานสถานีวัดมังกรแล้วนะครับ
อืม วัดมังกรอืม
คือเมื่อก่อนผมก็ ไปเที่ยวเยาวราชแต่ประเด็นก็คือผมไปทางผิด
อืม
ผิดลงลงผิดสถานที่ แล้วหลังจากนั้นก็มีหลายคนพี่ๆเพื่อนๆคนไทยก็แนะนำว่าเออต้องลงที่สถานที่นี่ถ้าอยากไปเยาวราช
อืม อืม
นี่ ตอนนี้ทุกคนกำลังเดินไปเยาวราชอยู่นะครับคุณผู้ชม
เยาวราช ไปเที่ยวเยาวราชเนาะ
นี่ เห็นเพื่อนๆข้างหลังไหมสวัสดีครับ
อืม
ฮัลโหลฮัลโหล
<laughs>
ระวังรถหน่อย
อืม
มีร้านอาหารเยอะแยะให้เราเลย
อืม
อืม
เยาวราช
น่าจะไปร้าน ที เอ็น เค ผมจำไม่ได้แต่ผมจำจำที่อยู่ร้านได้แต่ผมจำชื่อร้านไม่ค่อยได้นะครับคุณผู้ชม
อืม
เป็นคนนั่งเยอะมากนะครับ
<laughs>
ไม่รู้ร้านที่นี่มันอร่อยหรือเปล่านะ
อืม
อืม คือมีลูกค้าเยอะมากนะครับ
อืม
ร้านนี้ชื่ออะไรอะ บูรัม ไม่รู้เขาขายอะไรบะหมี่หรือเปล่า
เนี่ย
ดูน่ากินเนาะ ทุกคนไม่รู้ร้านนี้อร่อยหรือเปล่าแต่ทำไมมีลูกค้าเยอะมากนะครับ
โอ้ <laughs>
เป็นคนนั่งเยอะมากนะครับ
โอ้เต็มริมถนนนี่เลยเนาะ
ไม่รู้ร้านที่นี่มันอร่อยหรือเปล่านะ
อืม
อืม คือมีลูกค้าเยอะมากนะครับ
อืม
ร้านนี้ชื่ออะไรอะ บูรัม ไม่รู้เขาขายอะไรบะหมี่หรือเปล่า ดูน่ากินเนาะ
บะหมี่
ทุกคนไม่รู้ร้านนี้อร่อยหรือเปล่าแต่ทำไมมีลูกค้าเยอะมากนะครับ
อืม
ตอนนี้กำลังไปร้าน ที เอ็น เค อยู่นะครับ
อืม
นี่คนเยอะมาก ตอนนี้ก็คือห้าทุ่มแล้วนะครับคุณผู้ชม แต่คนยังเยอะมาก Bây giờ là mười một giờ rồi nhưng mà kiểu giống như sáu bảy giờ ấy, kiểu khách đông lắm luôn ấy.
อื ม
Bây giờ mọi người đang đi cái quán tê en ca đây. ห้าทุ่มแล้วแต่คนยังแน่นมากนะครับ
อืม
คือไม่รู้ยังมีอาหารเยอะให้เราหรือเปล่านะครับ กลัวว่าเรามาสายแบบเนี้ย อาหารอร่อยมันน่าจะหมดนะครับ
อืม
นี่ถึงร้านแล้วนะครับ Tới quán rồi nhé mọi người tê en ca Đây เพื่อนเพิ่งมาไทยครั้งแรก
ถ้ากินอาหาร
เขาก็เลยตกใจว่า คือที่ไทยส่วนมากเขาจะกินจาน
กินจาน
จานแบบเนี้ย แต่ส่วนมากที่เวียดนามเขาจะกินชามนะครับ
กินจาน
นี่ รอเข้าอยู่เพื่อนหิวมากนะครับ
อืม
Hiền chia sẻ cảm xúc nào.
<laughs>
Bây giờ
ถ้ากินอาหาร
Trang <laughs> Trang đang rất là đói và mệt. Đây là chị Mai Anh คือพี่เขานะครับ น่ารักมาก
อืม
Cả những người này đều, hai người này đều đang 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 chưa có người yêu.
อืม
โสดอยู่นะครับกำลังหาแฟนอยู่ มีใครสนใจ
<laughs>
<laughs> มีใครสนใจไหมครับ <laughs> Mấy chị này đều đang ế hết nha. แล้ว Ăn đi ăn đi.
ซีมึงดูอาหารไทยเนาะ
เพื่อนหิวมากแล้วนะครับ
อืม
ทุกคนยังไม่ทันถ่ายรูปเลยแบบเพื่อนกินหมดเลย
อืม
หิวแล้วแบบอร่อยมากจริงๆ
อืม
Ngon không mọi người? Ngon quá đến ngon quá đến mức kiểu
อืม
อร่อย อร่อยมากๆอร่อยอร่อยสุดอร่อยอร่อยฮะ
อร่อยมากค่ะ อืม
โอเคผมจำไม่ได้ว่าอันนี้มันเรียกว่าอะไรนะครับ แต่เพื่อนถามว่า กินอันนี้แล้วไม่มีชามต้องกินยังไงอะไม่มีถ้วยอะต้องกินยังไง
อืม
ผมก็งง เดี๋ยวต้องขอถ้วย
อืม
และชามจากเขาแล้วอะนี่ต้องขอถ้วย
<laughs>
ตอนนี้กำลังเดินไปดูมันคืออะไรอะครับอ๋อ
อืม
เกี๊ยวซ่า
เกี๊ยวซ่า
คือเกี๊ยวซ่านะครับ
โอ้เนาะเมนูอาหารอืม
เกี๊ยวซ่า
<laughs>
Đây, nhiều quán ăn khác lắm mọi người ơi.
อื ม
Đây là quán đồ uống nàyนี้คือแบบ คือเมื่อกี้ก็กินแล้ว แต่เพื่อนยังหิวอยู่นะครับ
อืม
ก็เลยบอกเพื่อนว่าเออไม่เป็นไรเราเดินเล่นเราค่อยมาดูว่าจะมีร้านอื่นอีกไหม
อืม
ส่วนมากจะเป็นของหวานนะครับคุณผู้ชม ของหวานในที่เวียดนามเขาจะเรียกว่าแฉนั่นเองนะครับ
อืม
อ๋อ มีแต่ของหวาน
<chuckles>
เขาทำได้เร็วมากนะครับ
อืม
เพิ่งสั่งไม่กี่นาทีเองก็ของมาแล้ว
อืม
Họ họ làm rất là nhanh như kiểu chỉ gọi có vài phút là đồ có rồi.
อืม
เร็วมากจริงๆ Trời ơi, nhanh quá mọi người ơi.
<chuckles>
Mới order có chút mà đồ đã ra rồi. มันเร็วมากจริงๆนะครับ
อืม
แล้วนะครับมาแล้วโอ้ดูน่ากินนะ
<chuckles> โอ้โฮแซ่บอยู่บ่อร่อยบ่เนาะ
Đây được rồi nha mọi người. Yes.
เอาเป็นจั่งใดเดะเนาะพี่น้องหลังจากที่ได้เบิ่งเรื่องราวดีๆของหนุ่มกาวเนาะที่เพิ่นได้พาสาวๆเวียดนามมาท่องเที่ยวอยู่ในกรุงเทพเป็นครั้งแรกทุกคน แต่ว่าหนุ่มกาวเพิ่นก็น่าจะอ่าอยู่ในประเทศไทยหรือว่าเฮ็ดเวียกทำงานอยู่ในประเทศไทยเนาะเราจะสังเกตการปากเว้าของหนุ่มกาวเพิ่นจะเว้าภาษาไทยได้เป็นอย่างดีทุกคน และก็รู้หลายๆสถานที่อยู่ในเมืองไทยโดยเฉพาะแม่นอ่าอยู่ในกรุงเทพแหละเนาะบ่าวลุยจึงคิดว่าหนุ่มกาวน่าจะอยู่ในกรุงเทพหรือว่าเฮ็ดเวียกอยู่ในกรุงเทพหั้นแหละเนาะ แล้วก็เพิ่นเองก็ยังได้พาสาวๆเวียดนามอ่าเที่ยวชมบ่ว่าจะเป็นการขี่รถไฟฟ้า บี ที เอส บ่หรือว่าการเที่ยวชมสถานที่ดังๆเนาะตามอ่าถนนหนทางกินอาหารอยู่ตามแคมทางหรือว่าตามร้านอาหารกินของหวาน แล้วก็อีกหลายๆอย่างดังที่เราได้เบิ่งได้ชมอยู่ในคลิปวิดีโอนั่นแหละเนาะแต่ว่าแต่ละคนตามที่บ่ลุยสังเกตก็น่าจะมีความสุขและก็เป็นประสบการณ์อันใหม่ที่ได้เข้ามาอ่าท่องเที่ยวอยู่ในประเทศไทยทุกคน แล้วก็นอกจากนั้นเราก็ยังได้ฟังความรู้สึกของเพิ่นที่ได้เข้ามาในประเทศไทย โดยเฉพาะแม่นเพิ่นก็ยังเว้าว่าการคมนาคมอ่าอยู่ในประเทศไทยนี่เป็นการคมนาคมที่ว่าอ่าดีหลายทุกคน และก็อาหารก็ค่อนข้างจะแซ่บถูกใจสาวๆอย่างแน่นอนเนาะดังที่เราได้เห็นอยู่ในภาพมาเลยเนาะหลังจากที่สั่งมามื้อเดียวนึงก็กินหมดเลยทุกคนบ่าวลุยคิดว่ามันต้องอ่าแซ่บแล้วก็ถูกใจสาวๆทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่บ่าวลุยได้นำเอามาฝากมาต้อนให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เด้อถ้าคลิปวิดีโอต่อไปเนาะบ่าวลุยมีเรื่องราวอะไรดีๆของเมืองลาวเมืองไทยและก็หลายๆประเทศอยู่ในอาเซียนเฮานี้บ่าวลุยก็จะคอยนำเอามาฝากมาต้อนมานำเสนอให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งได้ชมอย่างเป็นปกตินั่นแหละเนาะสำหรับมื้อนี้บ่าวลุยก็จะขออำลาพระจากเพียงเท่านี้เนาะสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย